เหมือนจะมีตัวบินเข้าบินออกอยู่แถวเนี้ยพี่น้อง ตรงช่องว่างๆนี่ครับ เหมือนแวบแวบเนี่ยครับ ตัวผึ้งแน่นอน โอ้อยู่ในนี้แหละพี่น้อง ตรงนี้แน่นอน ไปเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ อยู่ต้นตะขบล้มกลางคลองครับ ตัวขึ้นออกเพียบเลย ตัวเข้าออกเพียบ โอ้โหลุยยังไงพี่น้อง ลก เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวลุยไปดูครับ ค่อยๆไป สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพรานทูนครับ วันนี้ออกมาไกลเช่นเคยครับ มาดูดอกหนามมะยราบ เห็นมีตัวผึ้งอยู่สองสามตัวครับ เช้าๆครับตัวยังไม่ค่อยออก นี่ก็สองโมงแล้วยังตัวมาไม่เยอะครับ เห็นบินโด่งไปทางนู้นนะครับทางหน้าผมนู่นนะครับ ไปหนึ่งตัว ยังเหลืออยู่นี่สองตัวครับพี่น้อง ต้องรอลุ้นกันครับ ไม่ค่อยได้มีคลิปออกเท่าไหร่ครับช่วงนี้หาผึ้งไม่ค่อยเจอครับไม่ค่อยมีผึ้งครับหายาก ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ นู่นอยู่นู่นตัวหนึ่งครับ เริ่มออกแล้วครับ เริ่มอากาศเริ่มอุ่น นี่ก็สองโมงกว่าหน่อยๆแล้ว ตัวผึ้งยังไม่ค่อยมาครับ เห็นมีแต่ตัวผึ้งโพงกับตัวมิ้มเยอะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูครับ เนี่ยครับพี่น้องบินอยู่นู่นครับหนึ่งตัว ต้องรอลุ้นครับว่าจะไปทางไหน ไปจะไปทางเดียวกันหรือเปล่า เมื่อกี้อยู่ทางนู้นตัวนึงหายไปไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอให้สายๆกว่านี้สักหน่อยตัวก็น่าจะออกมาเยอะพี่น้อง เช้าๆนี้ตัวไม่ค่อยออกครับอากาศเย็น เข้าหน้าหนาวครับ แต่ก็ไม่หนาวเท่าไหร่ครับ อากาศอุ่นๆเสียงมาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวขอดูตัวก่อนครับ ตรงนี้มีหลายตัวเลยครับพี่น้อง ไม่รู้จะบินไปทางไหนเหมือนกัน ต้องดูก่อนครับ จะบินไปนี่หรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ผมเห็นบินมาทางเนี้ย มันมันย้อนแสงแสงตะวันครับเลยดูไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวตัวนี้เหมือนจะเช็ดขาแล้วละครับ ตัวนี้เช็ดขาแล้วพี่น้อง ไปแล้วโอ้ยไปไหนไม่รู้ครับ ข้ามหัวผมไปเนี่ยข้างหลังนี่แหละ ข้ามหัวไปข้างหลังเนี่ยครับไม่รู้ไปไหน ไปป่าข้างล่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยรกด้วยที่ เดี๋ยวสักครู่ครับขอดูตัวให้แน่นอนก่อนครับ ตามไม่เจอพี่น้อง ตัวผึ้งบินขึ้นเขาตามไม่ไหว นู้นเลยครับบินไปทางนู้นนะครับทางเขาลูกนู้นเลย ไม่ไหวครับ ไม่ไม่คุ้นเคยไม่ชินสถานที่ไม่กล้าขึ้น เหนื่อยเลย ไปเดี๋ยวไปหาดูที่ใหม่กันต่อดีกว่าครับ อย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวตัวผึ้งหมด กลับรถกันครับ ไปครับ ย้ายจากตรงนู้นมาเจอรังเล็กๆนี่อีกหนึ่งรังครับ ย้ายจากที่บินขึ้นเขามา ไม่รู้เป็นรังหรือยังพี่น้อง เนี่ยครับ ลักษณะนี้น่าจะใช้ได้แล้วล่ะไปเดี๋ยวทำครบเป่ากันครับสักครู่ครับ ตอนเช้าๆหญ้ามันอึนครับไม่ค่อยอยากจะติด ครบไม่ค่อยอยากติดซะแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขอจุดใหม่ครับสักครู่ครับ เป่าควันใส่เลย เป็นไงบ้างหนอเดี๋ยวไปดูใกล้ๆสิ มีรังหรือยัง ใช้ได้หรือเปล่า โอ้เดี๋ยวสักครู่ครับ ผึ้งไม่สมประกอบซะแล้วพี่น้อง เนี่ยครับ ไม่รู้น้ำหวานมีหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูน้ำหวานก่อน โอ้น้ำหวานใช้ได้อยู่มั้ง น้ำหวานพอมีอยู่ครับเดี๋ยวจัดครับสักครู่ครับ แม่หาที่ตั้งกล้องยากพี่น้อง <laughs> ผึ้งขี้โลกทั้งทีก็หาที่ตั้งกล้องยากยาก ไปเดี๋ยวสโลว์กันครับ สักครู่ครับเดี๋ยวเอาถุงก่อน ใส่ถุงลูกเล็กก็พอรังมันน้อย ตัดหลังออกก่อน หลังกับขี้โลกซะแล้วพี่น้อง เนี่ยครับ กล้องจะหล่นเดี๋ยวสักครู่ ให้เดี๋ยวปาดน้ำหวานกัน ได้น้ำหวานน้อยนึง ได้น้ำหวานกักนึงครับพี่น้อง ไปดูที่ใหม่กันต่อ อืม แม่ โอ้ยมุดยากเหลือเกิน แม่กว่าจะได้ลำบากเหลือเกินมุดยาก มีดน้อยอยู่ในผมนึกว่ามีดน้อยที่ไหน ไปครับเดี๋ยวไปหาดูที่อื่นกันต่อครับ ย้ายมาอีกจุดนึงครับพี่น้อง มาเจอตัวกินดอกไอ้เครือเถาพะเนี่ยครับ มีหลายตัวเลยครับข้างบนนั่นเยอะแยะเลย ไม่รู้เขาเรียกว่าดอกอะไรครับ ไม่รู้ว่าเถาอะไรเหมือนกัน มันชอบขึ้นในตามคลองครับ จะออกดอกช่วงนี้ครับ ต้องรอดูครับว่าจะบินไปทางไหนจะบินไปนู่นหรือจะบินไปตามคลอง แถวทางนี้ผมเดินหามาแล้วครับไม่มีครับ สงสัยว่าตัวผึ้งจะบินไปทางนู้นนะเมื่อกี้ผมก็เดินไปยัง ยังค้นไม่เจอ เดี๋ยวต้องรอดูให้แน่นอนครับว่าบินไปทางไหนแน่ ตัวเริ่มมาเยอะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสักครู่ครับขอดูตัวก่อนครับ เหมือนจะมีตัวบินเข้าบินออกอยู่แถวเนี้ยพี่น้อง ตรงช่องว่างๆนี่ครับ เหมือนแวบแวบเนี่ยครับตัวผึ้งแน่นอน โอ้อยู่ในนี้แหละพี่น้อง ตรงนี้แน่นอน ไปเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ไปเข้าไปดูข้างใน โอ้โหรก สุดๆเลย เป็นยังไงเนาะหลังนี่เนาะ เดี๋ยวดูไว้ก่อนช่องนี้หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะแถวเนี้ยพี่น้อง อือหือรกสุดๆพี่น้อง โอ้อยู่ยังไงเนาะยังหารังไม่เจอเลยนะ รก อยู่ยังไงเนาะ เดี๋ยวสักครู่พี่น้อง อยู่ต้นตะขบล้มกลางคลองครับตัวขึ้นออกเพียบเลย ตัวเข้าออกเพียบ โอ้โหลุยยังไงพี่น้อง รก เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวลุยไปดูครับค่อยๆไป มีตัวเข้าออกอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ โอ้ยผึ้งรังน้อยเดียวพี่น้องเอ๊ะมีคุ้มค่าเลย เซ็งเลยอย่างนี้ อือหือเนาะ ตายตายตาย <laughs> ตามหาตั้งนาน โอ้ยผึ้งใหม่ตั้งหากมั้งพี่น้อง นู่น ตามหาตั้งนาน โอ้โห งานงอกเลยทีนี้ เนี่ยครับ ผึ้งใหม่ครับพี่น้องปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะลองเอาคบล้นดูดีกว่าเหมือนจะเป็นแล้วละเห็นรังขาวๆฮ่าหน่อยนึงก็เอา เฮ้ยพี่น้องตัวไม่ออกเยอะจังไม่รู้รังน้อยๆทำครบลุยดีกว่า สักครู่ครับ ตอนแรกก็จะไม่เอา มันก็พอได้อยู่ครับ ได้หลังหน่อยนึง ได้น้ำหวานหน่อยนึงอย่างละหน่อยเอา เอาก็เอาครับมาไกลแล้ว ลุยครับหาที่ตั้งกล้อง เดี๋ยวปาดกันพี่น้อง โอ้ย เวียนของกรรมกรรมของเวียน แต่ละรังเนี่ยพึ่ง ตาย <laughs> พึ่งแต่ละรังอ่อนใจเลย หลังใหญ่ๆไม่รู้หายไปไหนหมด โอ้ย น้ำหวานนี่แทบจะไม่มีเลย โอ้ยตายเลย ปาดยาก ย้ายใส่เสื้อผ้าเลอะหมด ไปลองไปดูที่อื่นกันไปเรื่อยๆไม่รู้จะเจออีกหรือเปล่า หลังใหญ่ๆไม่รู้ไปไหนหมดพี่น้อง เจอแต่อย่างเงี้ย โอ้ไม่คุ้มค่าเลยครับเดินเข้ามาต้องไกลเดินลุยป่าว่าเป็นกิโลแล้วเนี่ย โอ้ไฟไม่ป่าเขาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวดูไฟก่อนครับ ไว้ใจไม่ได้ครับเรื่องฟืนเรื่องไฟ ไปครับไปหาที่อื่นต่อครับไป แล้วหาจนทั่วแล้วครับพี่น้องครับ ตัวผึ้งไม่ค่อยออกครับตัวผึ้งออกสายครับออกสายแล้ว ออกน้อยด้วยครับแล้วก็ตอนบ่ายนี่ออกโอ้โหนู่น บ่ายสองบ่ายสามนู่นผมเพิ่งมาเจอตัวผึ้งเมื่อสักสอง ชั่วโมงกว่าๆที่แล้วนี่ครับประมาณ สัก บ่ายสองครึ่งบ่ายสามนี่ครับไม่ไม่มีเวลาตามครับ มัวแต่ไปหาร้านป่ายางอยู่ครับยางหน้ารถรั่วครับ ยางหน้าทำเหตุครับพี่น้องเลยไม่ทันตัวผึ้งแล้วช่วงเช้า อยู่ในป่ายางมันอ่อนๆผมก็ไม่กล้าวิ่งเร็วครับเลย ที่แรกผมนึกว่ายางมันอ่อนเฉยๆขี่ไปขี่มาโอ้โห แบนแต่แต่ถึงกระทะ ยางหน้านี่ครับ ดีนะเป็นยางหน้าครับ ผมก็เลยมาได้หาผึ้งช่วงบ่ายนะครับ หาไม่เจอเลยครับ เจอแต่รังเล็ก ๆ ที่เห็นนั่นเลยครับ ได้รังเล็กๆสองรังครับ รังแรกก็เป็นผึ้งอะไรไม่รู้ผึ้งขี้โลกหรือเปล่าไม่รู้ มันทำดำๆก็เลยปาดเอาไปปิ้งกิน รังสองก็จะได้สัก เท่าฝ่ามือนี่เลยครับ พอได้กินพอได้หายอยากครับ นี่ก็มาเข้าเดินในป่ายูคาจนทั่วครับในป่านี่ครับข้างหลังนี่ครับ ตัวมันมีบินโด่งมามันกินอยู่ทางนู้นทางด้านหน้านะครับ ยังหาไม่เจอครับไม่ไหวครับหมดแรงครับข้าวกลางวันไม่ได้กินเลยครับ ไม่มีเวลากิน ไปครับยังไงก็ต้อง กลับบ้านกันก่อนดีกว่าครับ เย็นแล้วพระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับสี่โมงกว่าแล้วสี่โมงครึ่งแล้วครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ไปกลับบ้านกันครับหน้าหนาวมันมืดเร็วครับสี่โมงครึ่งแล้ว ไกลด้วยครับสี่สิบห้าสิบกิโลครับกว่าจะถึงบ้าน ไปครับ